ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับพาทำพาตะลุยโจทย์ในวันนี้นะคะ เรามาดูกับโจทย์ข้อที่2กันค่ะ เอาเริ่มเลยนะ จงหาว่าจะต้องใช้ความร้อนกับน้ำมวล 50 กรัมนะคะ น้ำค่ะ น้ำมวล 50 กรัม มวลเราแทนค่าด้วยตัว m ใช่ไหมคะ ในข้อนี้ก็คือสารก็คือน้ำ เราเขียนไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อทำแผนผังแผนภาพนะคะ น้ำ 50 กรัม น้ำ 50 กรัม อุณหภูมิค่ะ อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส แบบนี้นะคะ เท่าไหร่ ทั้งหมดกี่แคลอรี่ในการทำให้น้ำมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น น้ำมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 80 องศาเซลเซียส แบบนี้นะคะ ทีนี้พิจารณาเลยค่ะ จากสิ่งที่เราวาดไปหรือเขียนเป็นแผนภาพไปนะคะ อันนี้สถานะเปลี่ยนหรืออุณหภูมิเปลี่ยนคะ หนูดูก็ยังเป็นน้ำอยู่ใช่ไหมคะ ยังเป็นน้ำอยู่ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนสถานะก็ไม่น่าจะใช่นะคะสำหรับข้อนี้ แล้วเปลี่ยนอุณหภูมิไหม เอาเปลี่ยนจาก 20 องศาเซลเซียสเป็น 80 องศาเซลเซียส ขอโทษค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็มีการเปลี่ยนอะไรเอ่ย เปลี่ยนอุณหภูมินะคะ มีการเปลี่ยนอุณหภูมิ ทีนี้การเปลี่ยนอุณหภูมิเราก็จะใช้สูตรไหนค่ะ Q เท่ากับ mc delta T ในข้อนี้นะคะ ทีนี้พิจารณาโจทย์เลยค่ะ โจทย์บอกอะไรมาอย่างไรค่ะ ดูกำหนดให้ค่ะ เขียนกำหนดให้ไว้ก่อนจะได้ไม่งงนะคะ กำหนดให้ว่า โจทย์กำหนดให้ว่า m เท่ากับ 50 กรัมนะคะ C ล่ะคะ C ตรงนี้ C คือเท่าไหร่ C ไม่ได้บอกมานะคะ เพราะฉะนั้นถ้า C ไม่ได้บอกมาก็คือเราก็ดูว่าค่า C หรือค่าความจุความร้อนจำเพาะของน้ำนะคะ คือเท่าไหร่เราเรียนไปแล้วเรารู้อยู่แล้วว่า C ความจุความร้อนเฉพาะของน้ำก็คือ 1 ค่ะ 1 แคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสนะคะ ทีนี้ค่าอะไรอีกบ้างที่โจทย์บอกมา อาจจะอันนี้มีตัวเลข 20 มีตัวเลข 80 ตรงนี้ก็คืออุณหภูมินะคะ เปลี่ยนจาก 20 องศาเซลเซียสกลายเป็น 80 องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปก็คือตัวนี้เลยนะคะ ค่าของ เดลต้า T ค่ะ เดลต้า T จากข้อนี้ก็จะได้เอาตัวมากค่ะ ลบตัวน้อย 80 ลบ 20 เราก็จะได้ว่าเท่าไหร่ 10 ลบ 20 ได้ 60 หน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ หลังจากนั้นเราก็เอาสิ่งที่โจทย์บอกมาไปแทนค่าในสูตรเลย จากสูตรของเราว่าอะไรคะ สูตรของเราบอกว่า Q เท่ากับ mc delta T เท่ากับ m เราก็รู้อยู่แล้วว่า m คือ 50 นะคะ คูณกับค่า C ก็คือ 1 คูณกับ delta T ที่เราคิดออกมา delta T ก็คือ 60 นะคะ รู้หมดแล้วทีนี้ก็เหลือคิดเลขออกมาเลย คิดมานะคะ 50 คูณ 1 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 50 ก็เอา 50 ไปคูณกับ 60 อีก 1 ครั้ง คูณได้เท่าไหร่หนูตั้งคูณก็ได้ค่ะ 50 คูณกับ 60 เอาตั้งแบบนี้ได้เลย 0 6 คูณ 0 ได้ 0 6 คูณ 5 ได้ 30 เพราะฉะนั้นในข้อนี้เราก็ได้คำตอบว่าเท่าไหร่ 3,000 นะคะ หน่วยของความร้อนก็คือแคลอรี่ เสร็จแล้วแค่นี้เองนะคะ เราก็จะได้คำตอบว่า 3,000 แคลอรี่ ทีนี้ตอบแบบทวนคำถามหน่อยเร็ว เราก็ตอบว่า จะต้องใช้ความร้อนกับน้ำมวล 50 กรัม อุณหภูมิ 20 องศาเซลเซียส ให้มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเป็น 80 องศาเซลเซียส เราก็ต้องใช้เท่าไหร่ลูก ใช้ความร้อน 3,000 แคลอรี่นะคะ ได้ไหม โอเค ไม่ยากนะคะ สำหรับโจทย์ข้อที่ 2 ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ